กรับสวัสดีสบายดีผมแม่พี่นอ้องเมื่อเนี่ยพอๆกับบาูสม,มายคือเก่าคือเดิมน้องพี่น้องเนาะเจอกันในแหล้วกับถนนนนทางประเทศให้สวยๆงามๆน้องพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เบิง่งได้ชมเก็บของบาูสม,มายมีแต่ถนนนนทางน้องพี่น้องเนาะนี่แหละความเจริญของเพิินความพัฒนาของเพิินและเพื่อนบ้าน ยังอายนี่คือสะภาพรอยขามถนนกี่ว่าลายลายเล่นน้องพี่น้องเนาะเบิ้งบาสุมาสินับเล่นถนนให้พี่น้องเบิบ้งเนาะอันนี้ค่ะคือจะเป็นอีกหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่หาหาเล่นหกตั้งตัวนี้น้องพี่น้องหกเล่นแล้วพี่น้องบ่โขบบ่โขบเบื้งเอาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเลยว่า บาสมม้อุออ้ยบพนี่นี่นี่หกเลดแล้วพี่น้องหกแล่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเลน,เลนพี่น้องอ๋อโทร พลังการอีนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่คือบาวสมัยยื่นอยู่บนสะพานล,ลอยเนาะพี่น้องเนาะแต่มาเห็นความแตกต่างความตื่นหูตื่นตาตื่นอกตื่นใจของบาวสมัยเนาะพี่น้องอถนนสิบเจ็ดเลนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้โห ประเทศให้บัวให้เ,ปปไไเพิ่อนสิไไอ้าฟน้องยยอนว่าถนนเพิ่นสำนีก่ก็ินขาดไปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่เบิ่บงเฮาน,นี่งามขนาดงามขนาดนี่เพื่อนบาน้านยังเสียนันอยู่บ่เนาะฝากไปถึงเนาะฝากไปถึงเพื่อนบาน้านนาะหรือว่ามนุษธรรมลูกมนุษธรรมล้านมนุษธรรมเนาะ ให้มะเบิงมะตีหูตีตาเบิงกับคากรึเยว่าประเทศเพิ่นไปไกลสำได้แล้วบอทโทอยู่ข้างบนนี่กระทางดวนพี่น้องอัน oh, นี้กระทางด้วนนี่เนาะบอทโทเดี๋ยวบาสมัยจะพามาเบิงอีกข้างนี้เนาะบอทโท คือมางามคักงามแน่แท้พี่น้องอันนี้ความแปลกหูแปลกตาความเจริญความพัฒนาเขาเ้าไปเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะสกายวอล์กแต่ว่าอยู่ริมถนนเนาะหรือว่าเกาะกลางถนนเนาะที่บรให้คนว่าย่างข้ามถนนให้แบบว่าไปลงอยู่ฝั่งนั้นได้เลยเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสะพานแบบว่าคู่กับปตท,อทอเนาะพี่น้องเนาะนี่ ลงมานี่ก็จะขึ้นทางด่วนหรือว่าลงทางด่วนนี่น้่นนี่เนาะต้องเสียขาผ่านทางน้องพี่น้องแต่บอ้โหอ่ารถหน่อยรถใหญ่่นนี้ก็ประมาณหาสิบบาทน้องพี่น้องเนาะแต่ว่ารถมอไซค์ก็ขึ้นบ่ได้รถตุ๊กๆุก็ขึ้นบ่ได้จักรยานก็ขึ้นบ่ได้เนาะรถเม์ก็ขึ้นบ่ได้ซีรอยใหญ่ก็ขึ้นบ่ได้เนาะแมนบ่ว่าโอ้นีเน้องพี่น้องเนาะ เก้าสิบบาทลอยยี่วันนี้พี่น้องรถมีรถรถตู้ทึบนะรถนั่นน้องโอ้บ่าวสมัยบ่าวผิดบ่าวสมัยเห็นนั่นน้องแต่เปินบอยผ่านคือรถตุกๆเนาะพี่น้อง <c oughs> กอํา m o t o r ์ y c l e กับจักรยาน,นาเนาะปฏจะเขียนป้ายบอกไว้เลยเนาะห้ามห้ามเนี่ยก็คือห้ามขึ้นแลนะ้วถ้าฝ่าฟื้นก็คือโดนปรับเนาะดำเนินคดีเนาะพี่น้องโอ้ บอกไม้จะพาเนางไปเบิ่งหลายๆจุดหลายๆมุมเนาะพี่น้องเนาะว่าสวยว่างามสัมภาระนะป๊อเห็นแล้วกาออนซอนมีแต่คำว่าออนซอนน้อพี่น้องบอกไมยนี่อุ้ยได้เห็นแล้วจะเลื่อนอุจะเลื่อนตาอีรีพี่น้องเอ้ยนี่ถนนประเทศไทยเนาะความสวยความงามเนาะโอ้โห ขากีรีงามอีรีพี่น้องป,ปอดโท่โทษโโ,โ,โคืองามคักงามแน่แท้อันนี้พี่น้องคนให้ได้เบ่งได้ชมนำกนเนะปอดโท่จัากไปทางไหนเปิก่กกมีป่ายบาอกเบิดเนาะรัดสโยจินลาดพลาวดอนเมืองเนาอพี่น้องเพิดมีลูกซ้อนบอกไว้เบิดเลยกน รถไฟฝ่ากามีทางด่วนกามีโอ้ทางยกระดับขามแหนกามีโอ้โหตาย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 ปลาสมัยก็มาเห็นขักเห็นแน่แทบพี่น้องอันนี้บางคนกบาเนาะชุมเจ้าสซีมาเฮ็ดคอนเทนต์ย่อนถนนเนี่ให้คนไทยตื่นเต้นน้ำชุ่มเจ้า เขาบ่ตื่นเต้นดอกกัมเมนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเห็นอยู่ประจําเป็นประเทศคนอยู่แล้วเนาะคนบอตื่นเต้นอยู่แล้วเนาะคือบ้าสมัยนี่บ้านบาสมัยนี่บบมีถนนแบบนี้บาสมัยสีมาจีแจ้งให้พี่น้องได้ฟังนํากันเลยเนาะว่าบ้านบ้าสมัยบบเคยมีถนนแบบนี้ล้วา็บเคยเห็นแบบนี้ก็เลยตื่นเต้นกลเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า บอเคยเห็นกับแมนบ้านบามไม้บอมีแบบนี้เนะาะบระวาจิทางเขาเมืองหรือทางไปต่างจังหวัดยังก็แล้วแต่เนาะบอมมีแบบนี้เนาะ้วก็บ,บดจเจร่ญนบ้านนี้มิแต่ว่าบ้านเมืองบาสมม้นี่พ้นทุกแล้วจะเลื่อนแล้วแต่โอเห็นพัฒนายัางจักอย่างเนาะห้เห็นแต่เป็นถนนขี่โคน้นหรือว่าขี่ตมมนอ้องพี่น้องเนาะขันย่ำแรงกับขี่พุนเต็มไปมากอะ ลำบากแหงดีนาพ้นนี่แหงลำบากครัพี่น้องบ็เถถิถิถมาเบิกเอาเด้อพี่น้องเลยคนที่ยงังบวชเห็นเนาะทางสูงเพราะว่าจะเป็นทางติดก,กับดินอยู่ข้างล่างหรือว่าทางยกระดับ สูงสำตึกหาสันหกสัน ee, น้องพี่นอ้องคนความสูงมาเด้อพี่น้องเฮ้ยมาเบินํำบ่าสมไมยเด้อนี่ผู้ได้วิวาจะได้กัญญาเนาะบ่าสมไม้คือบอกเคยเ,เห็นแบบนี้บอกเคยสัมผัสแบบนี้ขอบคุณนประเด็ไให้ขอบคุณนโอกาสที่บ่าสมไม้ได้มาเห็นงานอยู่ประเด็ไให้เนาะได้มาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถ่ายทอดไปให้คนทางบ้านได้เบิ่งได้ชมก็ย้อนว่าความแปลกความบอกเคยเห็นถนนบนทางบ้านเพิ่นเนาะนี่อยากถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนได้ชมคนทางบ้านเนาะหรือว่าอยู่ไชกันแล้วแต่คนไทยทุกๆคนหมักขิดบาสไม้กัฝากเบิ่งโฆษณาบาสไม้แล้วเนาะขอบุกขอบคุณที่ ปกดขถามโฆษณาเนาะและสิ่งที่มันแตกต่างกันคือขนุนนวท่าพี่น้องเออแล้วก็ความผัฒธนาความเจริญบ่าสมัยบรรยายจนบ่ถือพี่น้องนี่ๆๆบางคนรลไฟฟ้าแลนสวนกันบมดมันบมดสนกันบ่พี่น้องอ่ะนะป้อโอ้ยพุญบุญบุญท บอสมาอะไเป็นตะย่านนะย่านส้นกันได้พี่น้องแบบนั้นโอ้โหยนองงามดีประเทศไทยอลังการขนาดนี้เลยเนาะต่อโถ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 พี่น uh ้องให้ได้เบิ่งน้ำกันนี่ยประวัติผ่านไปหลายๆาีอีลายๆแห่งหลายๆคนเนาะเบิ่งย่ำได้กับบ่อเบื่อ เบิ่งยามใด๋ก็เจริญคือฮู้เจริญตาคือเก่าพี่น้องประเทศไทยบ่ได้ไทยบ่คือเพื่อนบ้านเด้เบิ่งยามใดก็มีแต่ถนนที่โคนมีแต่ถนนที่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่พัฒนาจักเทือบ่ก้าวหน้าจักเทือบ่สมจนเ้าหยังก็บ่ถกย้อนว่ามาเห็นถนนประเทศไทยแล้วโอ้ยโอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ ยาบาสมาสัยจพาไปเบิงอีกจุดๆหนึ่งนาะพี่น้องเนาะไปนี่พี่น้องมาเบิงเอาอีกมุมหนึ่งน้องพี่น้องป้าทุกมุมน,นี่บาสมัยยังมาเคยมาถ่ายยักเทียพี่น้องห้พี่น้องด้เบิง์ได้ชมนะี่เนาะนี่คือสะพานรอยอีกจุดๆหนึ่งนาะจะมีกล่องวงจรนี่ตีดไปเบิดทุกซอกถุกมุมน้องพี่น้องมาต้องหยาวมาสิมีวิชาสีปอหรือว่าพวกโจรดึงกะเปลอกกระเป๋าเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องย่านเนาะเพราะว่า่นมีกล้องวงจรหน่อยพึเนาะอันนี้กันป้านี่นี่ถนน,นพี่น้อง่นคือมาเห็ดขาดเห็ดแน่แเทเ้่นจิไปทางไดกันเน้อันนี้พี่น้องนี่เบ่งงางามทำการเด้นนี่พี่น้องเอ้อยนี่โอ,โอ,โอ้โองามดีเนาะ เบาสมไม้จนโบหูแนวสิว่าหย่อนมาเห็นถนนนวทางมาเห็นตึกสูงมาเห็นสะพานลอยเพราะว่าสะพานลอยนี่สูงเถ่ครับทางยกระดับเลยพี่น,ออน้องเพราะนี่นี่นี่คือรถบิ่งอยู่คางสะพานลอยเลยพี่น้องเนี่ป๊อดทเบิ่งเบิงเบิงเบ,บ,บิงพี่น้องนี่ <c oughs> นี่บาบาวสมไม้ บบาเอาบอมาเบ่งน้ากันเลยเต็มเต็มหูเต็มเต็มตาเลยพี่น้องเนี่โอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าห่างเนาะพี่น้องเนาะคนก็จะมาเที่ยวห่างร้ายนี่เนาอนี่เนาะคนรถไฟฟ้าวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องนี่คือคนทางที่เพิ่นติดกับสะพานลอยเนาะพี่น้องเนาะน,น,นี่เนีะวะ่ารถเพิ่นแลนวุ่นวันวุ่นวันนี่ป๊าฮ่าฮ่าฮ่าทนี่นี่นี่ คักสลีพี่น้องเพิ่นคือเห็ดคักแท้เนาะนี่ก็จะเป็นแบบว่ากองวงจรเพิ่นมีทุกม,มุมเนาะพี่น้องบ่ต้องยานเลยเนะาะว่าสีา่ายโจนหาัหยังเนาะนี่นี่เลยๆเส้นหลายๆสาย,า,ยา,ยายเนะาะอันนั้นก็จะเป็นสกายวอล์กยางเข้าห้างนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ถนนนนทางบ้านเนัณฑ์ างามครับงามแน่นี่มาเบิ่งมาชมน้ำรั้นี่พี่นอ้องเ,ลลอเอพิ่นก็เห็ดลายสัตว์ลายหลือเด้พี่น้องอันนี้น,นี่โทษๆดัลเลอน์อีลีพัฒนาอีลีอันนี้ประเทศไทยนี่พี่น้องเอ้ยน,นี่เอาเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกนไหลก็แช่กนติดตามเน่บาสมายเนี่ยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแต่เหตุคกิบต,ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราว่าพี่น้องฟังไท้ฟังล่าอยู่ไซตกันแล้วแต่อยู่ต่างจังหวัดกันแล้วแต่อยู่ต่างประเทศกันแล้วแต่ตเ,เตนาะขอมุกขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมคลิบของบาสมายกันอยากสนับสนุนบาสมายกะกดอ,อยากกดขาโฆษณาบาสมายเด้อครับขอมุขอบคุณสำนียงะเป็น สนับสนุนบาสมัยแล้วครับพอเก็บนี้บาสมายัยเด็กเจ้าเก็บไปเพียงสัมหนีเนาอพี่น้องเนาะขอกลับเข้ว่าสวัสดีและสวัสดีครับผม